วันนี้พวกเราก็กำลังเติมพลังกันครับ โอ้ นี่เติมพลังกัน
นี่มาเหงื่อแตกแล้ว
พ่อไก่แซ่บบ่ครับพ่อ
แซ่บจนเหงื่อแตกไม่เห็นมัน
ไก่ฮ้อนแล้วตำบักหุ่ง
ฮ้อนก็ฮ้อน
เผ็ดกับ
ไก่ก็ฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ตำหุ่งกับเผ็ด ฮ้อนครับ
ย่าได้ข้าวหรือยังเอ่ย
จับ
อิ่มหมดละ
ของบ่าวเบียร์บอก
อิ่มแล้ว
วันนี้พี่แมงกะบี้ก็
ครับผม สวัสดีครับ
ก็ได้ชิมไก่ข้าวเหนียววันนี้
โอ้ ให้ทั้งสอง ให้ทั้งสองน่อง โอ้โห ตาย พูดแบบอ้วนนะ ตาย
นี่พี่นุกก็กำลัง วันนี้ไก่นะฮะ รอบที่แล้วไม่สุก รอบนี้เราทอดให้มันสุกนะ ดูนะทุกคนนะครับ เราไม่รีบนะครับ วันนี้เราทำแบบเรื่อยๆนะครับ เราไม่รีบ
พี่โอ๊ต แอดมินโอ๊ต พี่โอ๊ต มากินข้าว
ข้าวกันนะครับ บรรยากาศอบอุ่น มานอกล่อเลย มาล่อเลยส้มตำน่ะ เอาตำหุ่งมา เอาตำหุ่งมา ล่อเลย ล่อเลย เดี๋ยว ส้มตำเป็นยังเด้อ มากำลังตำให้ อันนี้มาตั้งแต่มายังตำนะฮะ ยังตำไม่หยุดเลยนะตอนนี้ ดู โอ้โห ตำอย่างเดียวครับ
สุดยอดเลยอ่ะ คนตำ
ตั้งแต่มาเนี่ยเจ้า โอ้โห เหลืองทั้งตัวครับ วันนี้เหลืองทั้งตัว
อร่อยค่ะ
ทั้งหมวก ทั้งเสื้อเปื้อน ทั้งเสื้อครับ นะฮะ โอ้โห
เนี่ยค่อยไปนั่งแหละ พระเอกเจ้าจะนั่งไหนเห็นว่า
เอาคิดว่าพระเอกอิ่มแล้ว ขอโทษค่ะ คิดว่าพระเอกอิ่มแล้ว
วันนี้เริ่มแพ็คแล้วนะ แพ็คกระดูกแล้วนะ ตอนนี้พระเอกของเรายืนถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่นี่นะครับ นี่นะครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนม
ไปเป่าน้ำมาเนาะ ไปค่ะ ส้มตำ เป็นหยังครับ แซ่บเบียร์สอง ขอโฆษณาหลายคนเจ้า คนกลุ่มเลยบัดนี้
เนี่ยส้มตำเรา
แซ่บเบียร์สองเด้อ สายยาแซ่บเบียร์สองเด้อจ้า
ย่ายเราคนที่เมื่อกี้กัน
ได้บาทแล้วได้ย่ายนะ
แซ่บเบียร์สองยาจ้า
นี่
ส้มตำธาตุพนมจ้า ใครมีงานอะไรติดต่อน้องปุ๋ยได้
นี่ส้มตำได้แล้วเอาตักเร็ว ส้มตำก่อนเด้อ น้องๆก็รอส้มตำ
นี่กูเซอร์อยู่
อ้าว
ว่าหยิบเอาผักเนี่ย เอาแบบ
อ่ะ
หยิบเอาเลยลูกผักเนี่ย
อ้าว ส้มตำมีเยอะมีเยอะอยู่เนอะ
เดี๋ยวไก่มาเดี๋ยวไก่มาลูก เดี๋ยวไก่สุก ไม่สุกไก่ไม่สุก
ไก่ไปก่อนลูก
ไปก่อน
ได้
ผักหยิบไปด้วย
ผักเยอะเลยเด้อผักเด้อ ผักหยิบเอาเลย
นี่ข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียว
อยากกินกิ้วมันเนี่ย
ผักกินเด้อผักกินเด้อผักเด้อ
ลูกอยู่ไหนนะ ลูกกี้อันนี้บอก
เติมพลัง
แซ่บหลายครับ ขอบคุณบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับ
ก็ขอบคุณ พี่เบียร์แล้วก็ FC 3 สลึงนะคะ คือไก่ชิ้นเดียวคือแบบอิ่มมากค่ะ
อิ่ม
ขอบคุณนะคะ
ไก่อร่อยมากครับ FC นะครับ อย่าพลาดนะ
อ้าวอะไรเนี่ยพี่นุนา
ช่วยเพื่อนตำบักหุ่ง
โอ้คนเลือดโตน
พี่หนูนาเปลี่ยนคนตำแล้วนะตอนนี้ตำ
โอ้โหเป็นนี่เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ดูรสชาตินะครับ
พริกบ่พอค่ะ
อันนี้คือแชมป์กระทะเหล็กที่ท่านที่ผ่านมานะ
โอ้สองสมัยไหม
สองสมัยแล้วบ่
ยอมแพ้ครับสองสมัย
แชมป์สองสมัย
เดี๋ยวรอบหน้าเจ้า ใครเอาคักๆไหม
รอบหน้าบ่าวเบียร์ไม่ยอมบ่าวเบียร์บอก
เอาข้าวแกงแปลว่าอะไรพี่
เอาให้มันสุดๆไปเลย โอ้โห
เคยนั่งโน่นนี่เนี่ย
เขาเรียกว่าการตำแบบ featuring นะฮะ
อิ่มแล้วบอก
เป็นไหมก่อนเด้อ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเชฟตัวนี้
แม่พูดนะวะ
พี่นัท
ไปตั้งไว้ที่ตรงผิด ผมใช้ เขานั่งกินของเห็นไหม
จากมันเบาไปเนาะ มันก็เลยต้องใช้แรงเยอะใช่ปะ
ใช้ตำเนาะอันนี้ก็แซ่บแท้ อย่ากินของนี่นะ
ค่ะ
สวัสดีทั้ง 95 ท่านนะคุณครับพี่พา
จ้า
ตามสวัสดีก็ได้ ต้องบอกมีสิจ้าน่ารัก
เดี๋ยวเลอะ
โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว
โอ้โห อันนี้คือฝีมือพี่หนูนานะครับเอามาชิมมานี่เอา
ผู้ใดสิชิมคะนะ
เดียวลุยเลย
บ่ผมบ่เสี่ยง
เอา
ใครจะกินจองห้องน้ำด้วยเหรอ
ทำเยอะทำเยอะทำเยอะ
ปีสองนะฮะ
บรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
ปกตินี่เคยตามมาที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะเป็นลูกค้าแม่ค้าขายส้มตำได้นี่
โอ้
โอ้
ความลับที่เปิดเผยแล้ว
เอ้ย
แม่ค้าขายส้มตำเด้อ
นี่ออกจากบ้านมากี่ปี
แล้วเคยตามมาไงครับ
โอ้นี่ออกจากบ้านเหรอตั้งแต่2 ขวบ
ข้าง
ไปแล้วครับ
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้า
ต้องใส่ตอนด้วยนะคะ
โอ้โห ปลามาจากไหน
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไหนก่อนมา
โอ้ซุปอ่ะ
อ่ะโรยหน่อยที่โรยหน่อยที่โรยโรยแบบเชฟอะโรย
ให้เพื่อนมือไม่ได้ใส่ถุงมือ
นี่ทุกคนดูดู
เอาโรย
ดูกันโรยดูกันโรยดูกันโรยเนี่ย
ไปพอเห็น
เนี่ยไม่มีอะไรเลยไหม
เกะกะไหมแม่เดี๋ยวหนูเอาออก
มีแต่คนสวยๆเนาะตำหุ่งเลยเนาะ
เออคิดอะไรหรือเปล่าคิดอะไรหรือเปล่า
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ระวังจะมีไว้แถวนี้หรือเปล่าพักเดียว
คนเราทำไมพูดจริงๆเลย
ใส่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเด้อเพราะว่าพริกมันน้อย
เป็นบรรยากาศด้วยทุกคนโอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับให้การรับชมเด้อได้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ